โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ในตอนนี้ก็อยู่ในรายการ Zero Killer นะครับ โอเค ก็ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิว Add on ที่มีชื่อว่า เออยังไงอะ Iron Golem Ender นะครับ ก็อาจจะเป็นนี้นะครับ แบบมันเป็นยักษ์นะครับ โอเค แล้วก็แบบเป็นสีดำๆเหมือน Ender นะครับ โอเค ก็เหมือนก็แบบลองลองลองอะเอาซอมบี้วางไปก่อนนะครับ ผมวิธีการทำของผมให้มันเป็นอย่างนี้ก็คือ เอ่อเอา add on ทั้งสองอันมารวมกันนะครับ โอเค เพื่อให้มันแบบเป็น add on แบบผสมกันก็จะได้เป็นอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ก็วิธีการสร้างก็เหมือน Iron Golem ทั่วไปนะครับ โอเค ก็เงียบเหมือนเดิมครับ โอเค ก็เมื่อกี้ <laughs> เพิ่มเป็นแรงหน่อย โอเค ก็นะครับ ก็จะเป็นอะไรแบบนี้เฟี้ยวๆนะครับ โอเค ก็แบบก็เป็นเอ่อ Iron Golem ธรรมดาแต่เป็นทำให้แบบมันยังไงอะดูเท่ขึ้นเหมือนเดิมกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ โอเค ก็คลิปหน้าก็อาจจะมีรีวิว add on ใหม่ๆนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะครับ โอเค ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ